สวัสดีครับพบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่นนะครับอันนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะครับเพื่อนๆถามเข้ามาฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆถามเข้ามาว่า ช่วยทำคลิปแยกเกี่ยวกับวัสดุใบมีดหน่อยได้ไหม จะเป็น แบรนด์นอกแบรนด์อะไรก็ลองทำดูได้ครับผมถามมาก็จัดไปให้ครับเท่าที่จะสามารถจัดได้นะฮะ ผมแบ่งอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเขาอยากจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้พวกมีดพับมีดสะสมอะไรเนี่ยวัสดุทำมีดมันเป็นยังไงเท่าที่ผมแปลความนะฮะ ถ้าลากกันจริงๆก็คือยาวมากนะครับแต่ผมจะตบลงมานะให้มันอยู่ในกรอบแล้วกัน วันนี้มีดที่ผมหยิบมานะครับก็เป็นมีดจากที่ร้านนั่นแหละครับไม่สนเรื่องแบรนด์ประเทศนะฮะเราเอาเหล็กอย่างเดียวเนาะหยิบมาก็จะมีทั้งแบรนด์อเมริกา แบรนด์พี่จีนบ้างนะครับไม่สนใจฮะไม่สนใจวันนี้เราคุยกันที่ใบมีดอย่างเดียวคุยกันที่ material ล้วนๆเลยอย่างอื่นไม่ต้องมาคุยกันโอ้ยแบรนด์นั้นมันแบรนด์จีนนี่หว่ามันจะดีไหมไม่ต้องคุย คุยกันที่วัสดุใบมีดอย่างเดียวเลยผมแบ่งอย่างนี้นะครับ มีดพับมันคือมีด มีดบนโลกเราเนี่ยผมแบ่งเอาตลาดส่วนใหญ่เลยนะ ไม่เป็นมีดที่ทำจากเหล็กก็เป็นมีดที่ใช้สแตนเลสทำโอเคเราไม่นับมีดคาร์บอนไฟเบอร์หรือมีดที่เป็นเซรามิกนะเราตัดออกเราเอาแค่ เหล็ก มีดเหล็กคืออะไรพี่ มีดเหล็กก็คือมีดที่คุณเห็นตามตลาดอะ มีดครัวดาบไทยอะ มีดที่เขาใช้งานกันมาตั้งแต่นมนานละตั้งแต่โบราณกาลแล้ว ทุกประเทศมีมีดของตัวเองสังเกตไหมฮะ แล้วคุณจะสังเกตได้ว่าทำไมมีดพวกนี้มันแพงจังวะพี่ผมเล่างี้ฮะ มีดบางอย่างแม่งแพงมากเลยนะ มันเป็นเทคโนโลยีที่พื้นฐานมากนะครับมีดเนี่ย แต่มันมีทั่วโลกเว้ย แล้วมันเป็นวัฒนธรรมสืบเนื่องกันมาชิบหายสุดท้ายแม่งเลยกลายเป็นงานศิลปะเฉยเลยฮะ <laughs> ถ้ามีดที่เราเห็นนะครับมีดยาวมีดใหญ่ที่เขาใช้รบกันที่เราอยากจะมีติดบ้านกันก็คง หนีไม่พ้นดาบซามูไรฮะ ถูกไหม มันมีตำนานของมันเฮียมันมีตำนานของมัน แล้วมันก็พัฒนามาเรื่อยๆครับ แต่มีดเราก็ยังใช้ในบ้านใช้ทำครัวใช้ทำอะไรของเราไปเรื่อยแม้กระทั่งงานช่างสุดท้ายแม่งกลายเป็นแฟชั่นเฉยเลยเว้ย ฝรั่งแม่งก็มาประสบพบเหตุนี่แหละครับ ทุกอย่างมันเกิดมาจากเมืองนอกหมดเลยนะไอ้ฝรั่งหลอกกินตังเราเนี่ย <laughs> แล้วก็คนจีนก็มาฟังหน่อยแล้วก็มาเลียนแบบฝรั่งต่อแล้วก็มาหลอกขายเราแล้วล่ะฮะพูดง่ายๆเลย แต่เราก็ชอบมันด้วยนะแล้วก็ไม่มีปัญหา เราซื้อของราคานี้ถ้าผมมองแค่มุมช่างนะเรียกลุงช่างมาคนนึงมามอง เขาก็บอกว่ามันก็เป็นมีดอ่ะเขาไม่ได้สนใจเรื่องแบรนด์เว้ยเขาไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้ เขามองแค่มันเป็นช่างผมอย่างเงี้ยผมเป็นช่างไฟช่างอุตสาหกรรมอย่างเงี้ย เฮ้ยเอามีดมาอันนี้มีดที่อะไรก็ได้กูจะปอกสายไฟอะไรอย่างเงี้ยหรือมึงเอาครีมปอกสายไฟมาได้ไหมกูจะทำงาน สังเกตไหมเราจะไม่สนใจเรื่องแบรนด์เลยแต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของบ้านคุณจะเริ่มสนใจแล้วเฮ้ยแบรนด์นี้มันเสริมยี่ห้อเราไหมพอเริ่มจะเป็นคนใหญ่คนโตเริ่มมีฐานะทางสังคมเรื่องแบรนด์สินค้าก็เริ่มสำคัญแต่นั่นไม่สำคัญสำหรับคลิปวันนี้ครับ วันนี้เราเอาแค่วัสดุทำใบมีดเท่านั้นโอเค นอกจากเป็นเหล็กแล้วนะฮะ เหล็กเราหาได้ตามเขียงหมูโอเคไหมเดี๋ยวผมจะ มาสืบกันว่าทำไมวะมีดกลุ่มนี้แม่งเป็นมีดกลุ่มที่ถามผมนะ ผมเป็น end user ผมเป็นคนใช้มีดกลุ่มนี้แม่งดีที่สุดสำหรับผมแล้ว ทำไมอะพี่ มันดีอย่างนี้ครับข้อแรกมันเป็นสแตนเลสทั่วๆไป ราคาไม่สูงหาซื้อได้ทั่วๆไปครับ โอเคไหมมันเป็นแบรนด์ตัวเขาเรียกว่าตัว standard ของทุกๆมีดครับเขาใช้วัสดุเนี้ยทำมีดเนี่ยแม่งโอเคละใช้งานได้ แล้วข้อดีของมีดพวกนี้นะคือ 1. ราคาไม่สูงเพราะมันผลิตมาให้ใช้ ราคาไม่แพง 2. มีดพวกนี้ ไม่เป็นสนิมคือเป็นบ้างแหละแต่ว่าเป็นกลุ่มที่โอเคเขารับกันได้ไม่มีปัญหาไม่ได้เป็นสนิมจ๋าแบบมีดเหล็กเขียงหมู แต่ว่ามีความคม มีความแข็งพอๆกับมีดเหล็กเลยนะครับมันเป็นมีดกลุ่มที่เอาไว้ใช้งานต้องการความไม่ต้องการให้มันเป็นสนิมอะเราเอามาหั่นอาหารนะเราก็ไม่อยากให้มันเป็นสนิมใช่ไหมแล้วก็ไม่ต้องดูแลรักษามากด้วยเพราะว่ามันเป็นสแตนเลสครับ มันมีสแตนเลสมีโครเมียมออกไซด์ขึ้นมาปกป้องผิวไม่ให้เป็นสนิม 3 อันนี้สำคัญนะ พอทื่อแล้วมันรับเองได้ครับทื่อแล้วรับเองได้คือใช้ความสามารถในการรับมีดพื้นฐานสามารถรับมันได้ครับ โอเคไหมฮะสามารถ service ได้สามารถ maintenance ได้ด้วยตัวเองเลยแล้วก็อย่างที่บอกฮะราคาไม่สูงหาซื้อได้ทั่วไปไม่ใช่วัสดุศักดิ์สิทธิ์มันเป็นสิ่งที่ผลิตมาเป็น mass แล้วก็ทำมาเยอะๆราคามันก็เลยไม่แพง เท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า วันนี้เรามีอะไรมาบ้างนะครับ วิดีโอวนไปเรื่อยนะฮะ <laughs> มา ผมแยกเลยนะครับเอานี้ก่อนผมแยกเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือเนี่ยที่ผมหยิบมาเนี่ยเป็นกลุ่มของกลุ่มปกติกลุ่ม budget steel แต่ผมแยกก็เป็น2กลุ่มเดี๋ยวค่อยมาดูกันใน2กลุ่มนั้นแยกก็เป็น2ประเภทพี่จีนอยู่ทางซ้ายนะครับที่เป็นมีดกลุ่มแรกที่ผมหยิบมาวันนี้นะ พี่จีนอยู่ทางซ้ายเมกาทางขวาที่ผมหยิบมาก็คือเป็นแลน911มีดแลนแบรนด์จีนวัสดุทำมีดก็คือ 12C27 นะครับมันเป็น เขาเรียกว่าเป็นแซนด์วิชคือเป็นสแตนเลสจากสวีเดนนะครับ 12C27 มันก็เทียบได้กับคลาส 420HC 8CR13 MOV อ่ะเพียงแต่มันเป็นเฮ้ย สวีเดนทำมีดด้วยเหรอเบอร์อะไรอ่ะเหมือนเราเปล่าอ๋อ 12C27 ไม่เหมือนนี่ โอเค ผ่านเลยใช่ไหมฮะ คุณสมบัติทางเคมีเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันแต่ที่เขาวัดกันคือคุณสมบัติทางกล ไม่ต่างกันครับ กลุ่มเดียวกันเลย ชื่อเรียกอาจจะต่างกัน บ้านเราเรียกมีดพับ ต่างประเทศเรียก folding knife เห็นไหมถ้าไปเรียกตามภาษาเยอรมันก็คงมีคำเรียกของมันอ่ะ อันนี้เป็นมีดซาแลนมูนะครับ 8CR 13 MOV บางทีเขาก็ไม่ได้ตีไว้ที่เหล็ก แต่ว่าเขาเรียกว่า 8CR 13 MOV เนี่ย มันเป็นมีดจีน เขาเรียกว่ามีดจีนสแตนเลสมาจาก China 8CR 13 MOV ตัวต่อมาครับ Spyderco Tenacious แบรนด์จากอเมริกา แต่ก็ใช้โรงงานที่จีนในการผลิตอันนี้เขาเริ่มมีโรงงานโลกแล้ว นี่ครับ Made in China การันตีพิมพ์ลงไปในใบเลย 8CR 13 MOV นะ วัสดุเดียวกับซาแลนมูครับ หรือมีดแลนสมัยก่อนก็ใช้ 8CR 13 MOV เหมือนกัน แต่พอมาเปลี่ยนหัวเป็น Spyderco ราคากระโดดเลยนะฮะเราไม่คุยเรื่องแบรนด์นะ เราคุยเรื่องวัสดุทำมีดนะ ของพวกเนี้ยที่คุณมองเนี่ย แม่งมีค่าพอกันทางกลเลย นะครับ และมีค่าใกล้เคียงกันทางเคมีซะด้วย ตัวนี้เป็น Gerber รุ่น Belly Shark มันเป็นมีดช่างนะครับ ผมดูแล้วมันเป็นมีดช่าง แล้วก็ขายดีด้วยเนื่องจากมันเป็น made in USA แล้วราคาแบบ พันต้นอ่ะ หาซื้อได้ครับ ก็ยังมีอยู่ครับเพราะล็อตหลังนี่ผมสั่งมาเยอะฮะ ล็อตก่อนๆนะสั่งมาไม่เยอะแล้วก็หมด ตัวนี้ใช้ 420 HC ในการผลิตนะครับ เขาจะตีไว้ที่ใบ สเปคพอๆกันตัวเลข เอ๊ะ อะไรวะพี่ 420 HC มันเป็นสแตนเลสเกรดอุตสาหกรรมครับ หาซื้อที่ไหนก็ได้ครับ เมืองไทยมีไหม เมืองไทยมี 420J2 พอๆกันแหละ หยิบมาอีกตัวคือมีด Buck ครับ มีด Buck ตัวนี้ Slim Ranger Made in USA เหมือนกันนะครับ แน่เห็นนะ แต่ละยี่ห้อก็จะมีรูปแบบที่ไม่เหมือนกัน สไตล์เอกลักษณ์ในการออกแบบจะไม่เหมือนกัน เห็นไหม หยิบมาเนี่ย ตัวนี้ 420 HC เหมือนกันนะครับ แต่เขาไม่ได้สกรีนไว้ที่ใบ อ้าว แล้วพี่รู้ได้ไงอ่ะ เข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาครับ เขาจะเขียนสเปคเอาไว้ครับ เป็น 420 HC Boss อ้าว Boss คืออะไรวะพี่ ก็ทำให้มันแตกต่างจากชาวบ้านเขาหน่อย แต่ทำเหมือนกันเดี๋ยวเขาก็ถามมาว่าไปลอกเข้ามาดิ สังเกตไหม มันไม่เหมือนกันเลยนะครับ มันทำให้มันต่างกัน พอมันทำให้มันต่างกันมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ย พอมันต่างกันน่ะ ชื่อมันต่างกัน คนแม่งก็ทาบสเปคกันยาก คือถ้าไม่มีคนอย่างผมมาบอกให้ฟังนะฮะ คุณก็อาจจะอะไรวะ AUS 8A อะไรวะ 420 HC แล้วอะไรมันดีไม่ดีวะ ก็มีคนอย่างผมเนี่ยฮะ มารวมเหี้ยให้ดู อ่ะ เอามากองกัน ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวเนื้อเว้ย ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกผัดไทย ไอ้กองเนี่ยเขาเรียกข้าวผัด โอเคไหมครับ ผมรวมมัดรวมมาให้แล้วนะ ไปอีกกองนึงครับ เมื่อกี้กองแรกนะครับ ในกลุ่มของ budget แยกเป็น2กลุ่ม budget กลุ่ม low กับ budget กลุ่ม high ต่อไปเป็น budget กลุ่ม high ครับ ด้านซ้ายพี่จีนกันโซ่เหมือนเดิม ด้านขวาโคบัน Cold Steel มีดอเมริกันแต่ทำที่ไต้หวันนะครับ Cold Steel ตัวนี้วัสดุคือ AUS 8A มันคืออะไรวะพี่ มันก็พอๆกับตระกูล 44 นั่นแหละ 440 440C 420HC หรือถ้าไปเทียบก็คือเขาเรียกว่าเป็น Japanese Steel อ่ะมี Japanese Steel อีกแล้วเฮียเมื่อกี้มี Chinese Steel ใช่ไหมมี Swedish Steel Japanese Steel Chinese Steel Industrial Steel เอาว่าเข้าไปตัวนี้ AUS 8A เอาเข้าไป ใช้งานได้เหมือนกันฮะ คุณสมบัติทางเคมีใกล้เคียงกันมากนะครับ คุณต้องดูสัดส่วนของโครเมียม คาร์บอน โครเมียม แล้วก็โมลิบดีนัมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งชาร์ตไว้ที่ท้ายๆนะครับ ใครสนใจก็ข้ามไปดูได้ฮะ ตัวต่อมาคือกันโซ่ฮะ กันโซ่แบรนด์จีนครับ แบรนด์จีน International Brand มีโรงงาน มีตัวตน แล้วก็มีเว็บไซต์ซะด้วยฮะ กันโซ่มาแรงมากนะฮะช่วงหลังเนี่ย ไม่เหมือนโรงงานแอบผลิตเหมือนแลนนะฮะ 440C โอ้โห 440C นี่มันเป็น Tool Steel ไม่ใช่เหรอพี่ ใช่ครับ ผมเรียกมันว่าถ้าในกลุ่มทั้งแก๊งที่หยิบมาเลยนะ ตัวหัวขบวนนะคือ 420HC ในความคิดของผมนะครับ คือเอาคิดว่าแย่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกแล้วกัน 420HC แต่ถามว่าแม่งเก่งไหมมันก็โอเคแล้วอะในกลุ่มเนี้ย และตัวเนี้ยมันก็ top สุดในพรีเมียร์ลีกแล้วฮะ ก็คือมาก็แชมป์อะก็คือ 440C ก็คือเรียกว่าเป็นเทพเทพที่ยังเป็นคนแล้วกัน ว่าอย่างนี้ดีกว่า ถ้าให้ผมเรียงในกลุ่มพวกนี้ ตัวต่ำสุดผมให้ 420HC ครับ ตัวสูงสุดผมให้ 440C แต่ยังเป็นกลุ่ม Budget Steel คือพอๆกันแหละ แม่งอยู่ในพรีเมียร์ลีกนี่แหละ <laughs> โอเคไหมอาจจะเป็นอยู่ในพรีเมียร์ลีกกลุ่มประมาณสัก top five อ่ะก็เรียงกันมาเลยฮะ แต่ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกดีไหม ดีแหละ คนเสพกันทั้งโลก 90%แม่งเป็นมีดพวกเหี้ยนี่ทั้งนั้นเลยนะครับ สเปคอะไรรายละเอียดไม่ค่อยแตกต่างกันนะครับ ไม่ค่อยแตกต่างกัน มาเรามาดูฉาดตัวนี้นะครับ ฉาดตัวนี้ผมสรุปมาให้อย่างนี้ง่าย ๆ ผมแยกเลยนะครับ ทางด้านบนที่เป็นตัวสีน้ำตาลนะครับ material ใน material นั้นก็จะแยกของเป็น material ที่เป็นของใบมีด แล้วก็ material ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ของธาตุผสมก็แล้วกันนะครับ 420 HC มีเปอร์เซ็นต์คาร์บอน 0.46%มีโครเมียม 13%และมีโมลิบดีนัม 0%โอเคไหมไล่ไปเรื่อยนะ เดี๋ยวค่อยฟัง 8 CR 13 MOV คาร์บอน 0.8%เฮ้ยคาร์บอนเยอะกว่า 420 HC ถ้าคาร์บอนเยอะกว่าให้คิดในหัวว่าแม่งจะต้องแข็งกว่าแน่ๆ โครเมียม 14.5 ถ้าโครเมียมเกิน 12 แม่งมีคุณสมบัติที่เป็น stainless steel ครับ เยอะกว่า 420 HC อีก และโมลิบดีนัม 0.3%ก็ยังเยอะกว่า 420 HC โอเคไหมตามไปเรื่อยนะฮะ ฉาดนี้คุณเอาไปดูได้เลยนะ เอาไปประกอบได้เลยแล้วเวลาจะซื้อของอะ AUS 8A ครับ 0.75% เอ้ยแม่งพอๆกับ 8CR นี่ว่ะ Japanese Steel นะ โครเมียมอ่ะ 14% ไอ้เหี้ยพอๆกับ 8CR นี่ว่ะ แล้วโมลิบดีนัมเอ้าแม่งเท่ากันด้วย 0.3% ถ้าสูตรมาประมาณนี้คุณว่าเหล็ก2ตัวนี้มันเหมือนกันไหม เหมือนเขาร้านก๋วยเตี๋ยวอะ ร้านก๋วยเตี๋ยว2ร้านแม่งอยู่ข้างกันเลยอะแม่งปรุงก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำตกหมูมาให้เนี่ย แม่งปรุงน้ำปลามา 0.8 ไอ้แค่นั้นใส่ 0.75 แม่งใส่น้ำส้ม 14.5 ไอ้นั่นใส่ 14 แม่งใส่น้ำตาล 0.3 ไอ้นั่นก็ใส่ 0.3 อะน้ำซุปเหมือนกันอะ คิดว่ารสชาติเหมือนกันไหม โอเคไหมคือเอาหลักก่อนเนาะส่วนรายละเอียดจะใส่ ผงเขียวเดี๋ยวว่ากัน <laughs> นะครับจะใส่สมุนไพรอะไรเดี๋ยวว่ากันเอาหลักๆก่อนเอาหลักๆแค่นี้ปรุงมาอย่างเงี้ยคุณว่าเหมือนกันไหมเปลี่ยนชื่อหน่อย สุดท้ายท้ายสุดที่ผมบอกครับ 440C จับตาดูตัวนี้ คาร์บอน 1.2% เชี่ยแม่งเยอะสุด โครเมียม 18% แม่งเยอะสุดโมลิบดีนัม 0.75 แม่งก็ต้องเยอะตามเพราะอะไร ถ้าคาร์บอนมันเยอะ เหล็กมันมีความแข็งพอมันแข็ง strength มันตกเว้ย คือเหล็กแม่งแข็งแต่มันเปราะเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ความเปราะเติมโมลิบดีนัมถ้าสังเกตได้ว่าคาร์บอนดีดขึ้นโมลิบดีนัมก็จะดีดตามถ้าไม่มีธาตุอื่นมาผสมนะฮะ ส่วนโครเมียมยิ่งเยอะยิ่งใสยิ่งเพิ่ม tensile strength แล้วถ้าส่วนผสมมันยิ่งเยอะๆแบบเนี้ย นะครับ กระบวนการผลิต แน่นอนฮะแน่นอนแพงกว่าฮะโรงงานที่ทำ 440C ก็จะต้องเทพกว่าไอโรงงานที่ผลิตไอเหล็ก3ตัวข้างบนนั่นครับ พอ สัดส่วนผสมมันแปลกๆก็ต้องใช้เครื่องจักรแปลกๆในการผลิตเอาพี่แล้วมันคือเหล็กเหี้ยอะไรวะเหล็กไอ้กลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มเนี้ยไม่ใช่กลุ่ม budget steel ไงจะเป็นกลุ่มที่เป็น premium steel แล้วก็เป็น high เขาเรียกเป็นกลุ่ม high class อ่ะอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมแยกออกจากไม่ใช่วันนี้นะวันนี้ยังไม่ได้เตรียมของมาเดี๋ยวพวกนั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเอากลุ่มนี้ก่อน กลุ่มนี้คือใช้เครื่องจักรธรรมดาในการผลิตและ 440C เขาผลิตส่วนใหญ่เขาผลิตมาทำโมน อุตสาหกรรมฮะหรือมาใช้มาทำเป็น พวกโมนฉีดพลาสติกอะไรพวกนี้หรือโมนพันโมนไดในการตัดเฉือนโลหะ ก็ใช้พวกนี้ในการผลิตนะครับ สังเกตไหมอ้าวแล้วเปอร์เซ็นต์มันต่างกันอย่างนี้มันทำเยอะไงมันทำมาตั้งนานแล้ว นะครับแล้วมันก็มีอยู่ทั่วโลกไอ้ 440C เนี่ยจริงๆเริ่มต้นมันมาจากเยอรมัน เอาแล้วพี่รู้ได้ไงอ่ะก็เยอรมันแม่งเริ่มต้นมาทุกอย่างเลยอ่ะเครื่องบินเจ็ตที่เห็นแม่งยังเอามาจากเยอรมันเลยนะเว้ย <laughs> สมัยที่แม่งไปรบกันสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแม่งไปเจอเครื่องบินอยู่ลำหนึ่งอ่ะ แล้วแม่งที่เขาบอกให้ระเบิดลงเครื่องบินทิ้งที่เยอรมันอ่ะ แล้วแม่งไอ้ด็อกเตอร์คนนั้นแม่งไม่ยอมระเบิดเว้ยสุดท้ายทหารอเมริกามาเจอแม่งก็เลยเชิญด็อกเตอร์คนนั้นน่ะแล้วก็เชิญเทคโนโลยีเครื่องบินไอพ่นกลับไปที่อเมริกาครับแม่งก็เลยผลิตเครื่องบินเจ็ตนั่นแหละฮะพอก่อนหน้านั้นละทำไมมันมีเครื่องบินบินเร็วจังว่าตอนที่รบกับอเมริกา ตอนนั้นยังเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องไอ้เหี้ยกูนอกเรื่องแล้ว ฟังต่อไหมตอนนั้นยังเป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในอยู่เลยอะยังเป็นเครื่องบินเครื่อง4สูบ6สูบเลยเหมือนเครื่องยนต์แล้วเนี่ยเครื่องยนต์รถยนต์แม่งยังบินปีกแม่งยังตรงอยู่เลยอะแม่งบินไปบินมาแม่งไปเจอเครื่องเจ็ตเฉยเลยเว้ย แล้วแม่งก็หาจนแม่งไปรบไปไล่เยอรมันออกก็เลยมาเจอไอ้ฐานทัพเนี่ยที่แม่งผลิตเครื่องบินเจ็ตเนี่ยก็เลยอัญเชิญเทคโนโลยีเนี้ยกลับไปผลิตเครื่องบินเจ็ตต่อ เยอรมันมีหลายแบบนะมึงมีหลายอย่างนะเว้ย จุดเริ่มต้นมันคือ 440C แล้วก็พัฒนาเปลี่ยน ปรับรูปไปตามแร่ของประเทศนั้นที่คุณจะสามารถขุดกันได้ฮะ ขุดกันมาได้เยอะๆเชื่อไหมมีด Swiss Army วันนี้ไม่ได้หยิบมา Victorinox มันก็ 8C มันก็ AUS 8A นั่นแหละครับมันก็คือดีที่สุดที่ทำมีดแล้วแต่มันเสือกไปขุดเจอแร่นี้ที่สวิตเซอร์แลนด์ มันก็เลยผลิตมีดนี้ออกมานั่นเองครับ แล้วมีดไทยอ่ะ มีดไทยไม่ค่อยมีสแตนเลสนะถ้ามีก็ 420J2 ที่ผลิตได้ในประเทศนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล็ก high carbon ที่เขาตีกันนะทั่วๆไป ดีไหม เหล็กเนี่ยแม่งดีอยู่แล้วคือแม่งคมและแข็งคือถ้าเราตัดเรื่องของโครเมียมออกนะเรื่องของการเป็นสนิมนะ มันก็แค่เหล็กทำมีดนั่นแหละเพียงแต่สแตนเลสคือเหล็กที่เอามาทำมีดแล้วมีความคมเทียบเท่าเหล็กแต่ไม่เป็นสนิม เขาต้องการใช้งานเพื่อการป้องกันการกัดกร่อนเขาก็เลยเสือกคิดในสแตนเลสขึ้นมา เมืองไทยไม่ได้คิดหลอกลอกเข้ามาก็ฟังตามฝรั่งมาเขาสั่งสแตนเลสก็สั่งมา วันดีคืนดีก็ไปดูสูตรเขาแล้วก็ผลิตขึ้นเอง <laughs> ก็เป็นอย่างนั้นนะครับส่วนใหญ่ก็นำเข้าก็มีผลิตในประเทศก็มีครับ แต่หลักการมาจากอย่างนี้เพราะทุกๆประเทศแม่งขุดเหล็กได้หมดแต่ไม่ใช่ทุกประเทศที่เริ่มต้นทำสแตนเลสประเทศไทยก็ไม่ได้เริ่มต้นทำ ก็ต้องรอๆเข้ามาเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายก็มาผลิตได้ไม่แปลกครับแล้วสแตนเลสที่เราเห็นในตลาดโลกทั่วๆไปสุดท้ายแม่งก็อั้นกันอยู่ที่ 20J นั่นแหละเขาใช้แค่นั้นน่ะ เขาใช้แค่นั้นพี่ D2 มีไหมมีแต่ส่วนใหญ่แม่งหลอมมาเป็นเพลา แต่หลังจากนี้หลอมมาเป็นแผ่นก็มีเพราะคนเริ่มมาทำมีดกันละ นะครับอย่างที่บอกนะมันเป็นงานศิลปะ แต่ถ้าถามผมคนใช้งานมันก็แค่มีดและมีดพวกนี้ใช้ได้ดีเอาไปใช้งานได้ที่ไหนใช้ได้เลยไม่มีปัญหาทื่อก็รับได้รับกับครกหินก็ได้ครับแต่ถ้าไม่ใช่มีดที่กลุ่มนี้และกลุ่มที่เฮ้ยเริ่มจะเป็น high-end เริ่มเป็นพรีเมียมแล้วพวกนั้นแม่งจะรับกับครกไม่ได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาตามกันนะครับว่าไอ้กลุ่มที่เหลือเนี่ย มันดียังไงแล้วเขาซื้อไปทำเหี้ยอะไรครับพี่ และไอ้มีดพวกเนี้ยเข้าใจเลยใช่ไหมเขาซื้อไปทำเหี้ยอะไรเขาซื้อไปใช้ครับกลุ่มพวกนี้สนับสนุนให้ใช้สะสมได้ไหมมีบางรุ่นครับมีบางรุ่นที่เขาเล่นกันก็คือไม่เปลี่ยนด้าม ก็เปลี่ยนใบเปลี่ยนวัสดุไม่เปลี่ยนใบก็เปลี่ยนสีใบเป็นใบดำมั่งใบขาวมั่งใบสีมั่งเปลี่ยนประกับเป็น FRN มั่งเป็น G10 มั่ง G10 เปลี่ยนสีมั่งประมาณนั้นเปลี่ยนหมุดมั่งเปลี่ยนนี่มั่งเพื่อการสะสมแต่สุดท้ายถ้ามาไล่ดูทางกลทางเคมีเป็นอย่างที่ผมเห็นเนี่ยดึงข้อมูลมาให้ดูละ นะครับเพื่อนๆก็ลองศึกษาดูแล้วกันก่อนที่จะจากไปวันนี้ดูรูปสุดท้ายนะครับ ผมเอามาจากนายซับนะครับ เห็นไหมเห็นแท่งนะ A ถึง H I ถึง P แล้วก็ Q ถึง Y อันนี้เป็นกราฟของ hardness ก็คือความแข็งนะครับ วันนี้ที่เราหยิบมาผมจะตัดแค่ A ถึง G นะครับ ผมเรียกมันกลุ่มเดียวกัน A ถึง G จริงๆไอการแบ่งกลุ่มของเขาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยนะ A ถึง G ก็คือความแข็ง สังเกตไหมจุดตัดมันอยู่ที่ G กับ H ครับ ผมยังดึง 440C เข้ามาในส่วนของ Budget Steel เพราะว่าอะไร เฮ้ย 440C อ่ะมันเป็นมีด top ของจีนแล้วแต่ก่อนนะ แต่เดี๋ยวนี้มันมี D2 เข้ามาแล้วมีดจีนแต่ก่อนแม่งอั้นที่ 440C ก็คือตัดอย่างเงี้ยตรงนี้ เฮ้ย เราจุดแยกทางกันเราอยู่ตรงนี้เว้ย เฮ้ย นายมันชนชั้นกลางว่ะ เรามันชนชั้นล่าง เรา A ถึง G เราตัดแค่ 440C นะครับ แต่ก็ยังมีข้อถกเถียงกันนะว่าไอ้ 154CM เนี่ยตกลงมันคือใครวะ ถ้าถามภาษาฝรั่งมันก็คือตามความแข็งตามนั้นนะฮะ แต่ถ้ามารวมเรื่องปัจจัยอื่นความเหนียว ราคามันจะถูก up อยู่ใน mid range นะครับ มันจะอยู่ในกลุ่มของ VG10 ATS 34 อันนี้เราดูแค่ความแข็งอย่างเดียวนะครับ ถือว่าง่ายๆเลยเราตัด 154CM ออกไปเลย ผมก็เรียกรวมมันอยู่ในกลุ่มที่เป็นกลุ่ม High End ครับ High End มันเริ่มที่ VG10 จุดตัดมันคือ 440 แล้ว 440C กับ VG10 ต่างกันเยอะไหมพี่ ต่างกันไม่เยอะครับ เหมือนนักวิ่งเข้าอันดับ1อันดับ2อะแม่งสลับกันเข้าอะมีแค่นั้นอะเท่านั้นเลยฮะ แต่ว่าโอเค ต้องการให้แบ่งใช่ไหมกูต้องเลือกแล้วใช่ไหมงั้นกูเลือกตามนี้แล้วกัน 440C มันถูก VG10 VG10 <laughs> มันแพงกว่า โอเคไหมเหล็ก1แผ่น VG10 แพงกว่า หาซื้อยากกว่า โอเค จบ เอาตรงนี้ 440 หาง่ายกว่า นะ ถูกกว่าด้วย แต่คุณสมบัติทางเคมีพอๆกัน เดี๋ยวค่อยมาตามดูกันนะครับ ก็ลองดูฮะ วันนี้อาจจะหนักๆหน่อย แต่ก็จัดให้ครับผม สวัสดีครับ